สวัสดีสมาชิกนะครับ มีรถสวยทรงหรูมาฝากอีกหนึ่งคันแล้วนะครับ 79,000 บาทเพียงเท่านั้นนะครับ ทรงหรูคลาสสิกหน่อยนะครับ ตัวนี้ปี 1994 นะครับ กับ Toyota Camry โฉม Australia นะครับ รถนำเข้านะครับ เครื่อง 2.2 Auto LPG นะครับ ขับหรูทรงประหยัด ขับไปเลยครับ ขับได้ขับจริงจังก็ได้นะครับ เน้นใช้งานลองชมดูนะครับ รถสวยกว้างขวางนั่งสบาย 79,000 บาทนะครับ รถอยู่ที่คลอง 3 ปทุมธานีนะครับ ไปดูรถตรวจสอบเช็ครถทดลองขับได้เลยครับ คันนี้สภาพสมบูรณ์สวยๆครับ หาเอาไว้ใช้งานนะครับ เหมาะสำหรับคนที่ชอบทรงคลาสสิก ดูหรูดูดี Camry ตัวนี้น่าสนใจครับ ต้องลองชมดูนะครับ มีรถให้เลือกเยอะแยะมากมายครับ และคันนี้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับสำหรับคนที่ชอบและกำลังหานะครับ Camry ปี 1994 นะครับ ภายในสวยสะอาดกว้างขวางนะครับ กระจกซ้ายขวาพับไฟฟ้าขึ้นลงไฟฟ้าครบสมบูรณ์นะครับ ตั้งแต่ยุคสมัยนั้นนะครับ มีกระจกไฟฟ้าขึ้นลงครบเลยครับ ก็ต้องหรูแน่นอนนะครับ อดีตเคยหรูตอนนี้ก็ยังดูดีครับ ถึงแม้กาลเวลาจะผ่านไปนะครับ แต่การดูแลของเจ้าของที่ใช้งานมานี้ถือว่าดูแลมาดีครับ ภายในสวยสะอาดนะครับ ตามอายุงานถือว่ารถอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์มากๆนะครับ เบาะเดิมจากโรงงานนะครับ ชมเช็คดูรถทดลองขับนะครับ เจรจาต่อรองนะครับ สภาพโดยรวมเอาไปใช้งานได้ครับ แล้วก็ประหยัดด้วย LPG นะครับ 2.2 Auto นะครับ ศึกษาหาข้อมูลได้ครับ ผมเคยเข้าไปศึกษาในแฟนเพจของ Camry โฉม Australia หรือ Camry ก็ได้ครับ ก็จะมีคนที่ใช้งานจะสามารถแบ่งปันประสบการณ์ให้กับสมาชิกแน่นอนนะครับ ส่วนการซ่อมบำรุงดูแลเนี่ย ในส่วนของเครื่องยนต์หรือระบบไฟแอร์เนี่ยยังมีอู่เก่งๆที่ทำงานได้ ซ่อมได้ครับ จะต้องหาก็พวกส่วน body part อะไรแบบนี้ครับ ต้องศึกษาแล้วก็หาเก็บไว้ครับ ก็เข้าไปศึกษาได้ในแฟนคลับเขาได้เลยครับ ฉะนั้นก็ฝากไว้เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะครับ ถ้าใครหารถใช้งานราคาหลักหมื่น และชอบออกทรงคลาสสิกดูหรูดูดี คันนี้น่าตอบโจทย์ได้เลยครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตามและรับชมนะครับ รูปมีมาเยอะถ่ายมาเยอะชัดเจนครับ ใครที่ชอบสนใจราคานี้สภาพนี้ไปดูรถตรวจสอบสภาพนะครับ จะส่งให้ทั่วประเทศนะครับ รับประกันรถไม่หายนะครับ เน้นหาขับหรูขับหล่อขับได้เลยครับ ประหยัดด้วย กว้างนั่งสบาย ลองชมดูนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านนะครับ หวังว่าจะเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่ถูกใจสมาชิกนะครับ ก็เอามาฝากเอามาให้ชมนะครับ ชอบใช่ชมเช็คดูรถทดลองขับนะครับ อยู่ที่คลอง 3 ปทุมธานี จะส่งให้กับสมาชิกได้ทั่วประเทศนะครับ เดิมๆหมดเลยครับ สภาพสมบูรณ์สวยๆ หาไว้ใช้งานชมเช็คตรวจสอบนะครับ สภาพดีครับคันนี้ลองชมดูนะครับนำมาฝากนำมาให้เลือกครับ เจรจาต่อรองกันดูนะครับ เครื่องยนต์ตัวนี้อึดถึกทนนะครับ รถสมัยใหม่ๆนี่เครื่องพังก็ไปหาตัวนี้มาใช้มันใส่กันอยู่นะครับ ลองชมเช็คดูได้ครับ ว่าจะถูกใจสมาชิกหรือเปล่านะครับ ขอบพระคุณนะครับ สวัสดีครับ ชมรูปต่อได้เลย